bpkids Official
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะคุณครูก็นำเรื่องราวนะคะที่เกี่ยวกับวันมาฆบูชานะคะ มาให้เด็กๆได้เรียนรู้กันอีกแล้วนะคะ นั่นก็คือเรื่องการปฏิบัติตนในวันมาฆบูชานะคะ หรือว่าวันสำคัญทางศาสนาในวันต่างๆนะคะ วันนี้นะคะคำศัพท์ของเราก็คือคำว่า temple แปลว่าวัดนะคะ ไปสะกดพร้อมๆกันเลย T E M P L E temple แปลว่าวัดนะคะ สะกดอีกครั้งหนึ่งพร้อมๆกัน T E M P L E temple แปลว่าวัดนะคะ โอ้โห ง่ายมากๆเลยนะคะเด็กๆ ต่อไปนะคะ การที่เราจะปฏิบัติตนในวันมาฆบูชา ง่ายมากเลยนะคะ อย่างแรกก็คือ เราสามารถไปทำบุญตักบาตรนะคะ ได้ที่วัด ไปถวายสังฆทานนะคะ ร่วมกับคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายของเรา แล้วก็ยังสามารถไปปล่อยนกนะคะ ปล่อยปลานะคะ เพื่อให้เขาได้ไปเริ่มชีวิตใหม่นะคะ ก็เป็นการให้ชีวิตกับเจ้าปลา เจ้านกตัวน้อยๆนะคะ ให้ได้มีชีวิตต่อ ไม่ต้องไปโดนทำร้าย ไปโดนฆ่านะคะ และเราก็ยังสามารถไปนั่งสมาธินะคะ ไปทำจิตใจให้สงบ ไม่ว่าจะเป็นที่บ้านหรือว่าที่วัดนะคะ เด็กๆก็สามารถไปทำปฏิบัติได้นะคะ หรือจะไปฟังเทศน์ฟังธรรมนะคะ พระสงฆ์นะคะก็จะให้เราเนี่ยได้ฟังธรรมะจากพระองค์นะคะ ก็จะทำให้เราเนี่ยมีจิตใจที่สงบมากขึ้นนะคะ และต่อไปนะคะ นอกจากที่เราจะไปทำบุญที่วัดและทำบุญตามสถานที่ต่างๆแล้วนะคะ เราก็ยังสามารถช่วยเหลือสังคมนะคะ เป็นคนดีทำสิ่งดีๆ มอบให้กับสังคม มอบให้กับผู้อื่นนะคะ แค่นี้เราก็จะทำให้เราเนี่ยมีความสุขนะคะ ได้ชื่นใจกับสิ่งที่เราทำ และคนที่ได้รับสิ่งนั้นนะคะ จากเราก็จะทำให้เขามีความสุขเหมือนกัน เราให้นะคะ เราก็ได้เหมือนกันนะคะ เราก็จะได้ความสุข ได้ความชื่นใจนะคะ กลับมา การปฏิบัติตนในวันมาฆบูชานะคะ หรือในวันสำคัญต่างๆทางศาสนา ก็สามารถทำได้ง่ายมากๆเลยนะคะ และวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอชวนเชิญนะคะ ให้เด็กๆเนี่ยนั่งสมาธินะคะ ทำจิตใจให้สงบไปพร้อมๆกัน ก่อนที่จะเริ่มเรียนกันในวันนี้นะคะ เริ่มหลับตาได้เลยค่ะเด็กๆ พอเพลงขึ้นมาแล้ว เด็กๆหายใจเข้าลึกๆนะคะ แล้วก็ค่อยๆหลับตา หายใจออกนะคะ ตามช่วงทำนองของบทเพลงได้เลยนะคะ
ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดังดอกไม้บาน ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังนภาอากาศ อันบางเบา
ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดังดอกไม้บาน
ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังนภาอากาศ อันบางเบา
ลืมตาได้ค่ะ วันนี้นะคะคุณครูก็ต้องขอชมเชยเด็กๆทุกๆคนเลยนะคะ ที่ตั้งใจปฏิบัติตามที่คุณครูบอก ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีสำหรับเด็กๆนะคะสำหรับวันนี้คุณครูต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว ไว้เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ จะเป็นเรื่องอะไรรอติดตามชมนะคะ สวัสดีค่ะ
bpkids Official อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้เราด้วยนะคะ